สวัสดีจ้า มาจ้า มาตรวจฮานอยวันที่ 6 ก่อนไปลุ้นวันที่ 7 เนาะ กาชาดเพิ่นออก 201 กับ 86 ของแม่มิลา 01 ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นนะจ้ะ ตรงนี้ไปเข้ากาชาดเนาะจ้ะเนาะ 86 บ่มีเนาะพี่น้อง มีแต่ 87 เฉพาะจิต 294 กับ 69 เลขแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะมื้อนี้ พิเศษ 263 กับ 53 เข้าตรงน้อยเด้อจ้ะเด้อ จุดนี้เข้าตรง เข้าตรงน้อย เข้าวิ่งรูดที่ 3 จ้ะ เข้าวิ่งรูดอยู่ที่ 3 มี 3 มี 3 เนาะจ้ะเนาะ ปกติ 003 กับ 54 03 กับ 4 ตัวหน้านี่นะจ๊ะเด้อ ได้กินขนมเต็มๆ คือจุดนี้เนาะจ้ะเนาะ จุดนี้บ่เข้า ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง อันนี้เป็น 30 เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 03 ของปกติตัวบนนี่ นี่คำนวณมาจากเลขออกตัวบนเนาะจ้ะเนาะ เข้า 0 เข้า 30 เพิ่นออก 03 ว่าซั่น VIP 942 กับ 86 จ้ะ 942 ของแม่มิลาเป็น 29 เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องว่าบ่นี่ เป็น 29 เป็น 29 ของเพิ่นออก 942 พะนะ ก็เลยบ่ได้กินขนม เขาวิ่งรูดที่ 8 จ้ะ มี 8 เนาะพี่น้องเนาะ มี 8 มี 3 แล้วจ้ะ จุดนี้ อันนี้บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ อันไปตรงน้อยเนาะพี่น้องว่าบ่ ถ้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้ก็สิได้ตรงน้อย ตรงนี้บ่เข้าก็ต้อง วันที่ 6 บ่เข้าต้องเข้าวันที่ 7 ละจ้ะ ของปกติเนาะจ้ะเนาะ ไปได้สี่น้อย อยากไปกาชาดนำก็ไปกาชาดได้จ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 3 ได้ 8 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 5 ได้ 9 ได้ 0 จับคู่ได้ 9 คู่ ตัววิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดอยู่ที่ 3 กับ 5 กับ 8 กับ 9 สี่ตัวหน้า บางทีออกแบบนี้ แบบนี้เป็นตัวชนหลาย จัดไว้สี่ตัวหน้า ตัววิ่งรูดอยู่ที่แม่มิลาจัดไว้ 3 กับ 5 ปกติจ้ะ อยากไปสี่น้อยก็ไปสี่น้อย อยากไปแต่ปกติและ VIP ก็ได้ พี่น้องแคปหน้าจอตรงนี้จ้า ไปน้อยต่อน้อยจะบ่เปลืองเงิน ถ้ามันเข้าตรงน้อยมันจะบ่เสียหลายเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะจิตพิเศษปกติ VIP หลัก 10 ได้ 3 ได้ 5 ได้ 9 ของปกติจ้ะ หลัก 10 ได้ 3 ได้ 5 ได้ 9 ของปกติ ตรงนี้นะจ้ะเด้อ หลักหน่วยได้ 1 2 3 1 2 3 อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 หลัก 10 ได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 ได้ตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง ก็ได้ตัวเดียวกัน หลักหน่วยจ้ะ หลักหน่วยได้ 6 7 8 6 7 8 ตัวเบิ้ลจ้ะ ตัวเบิ้ล 33 มาจากเฉพาะจิต ไปได้ทุกน้อยจ้ะ 33 มาจากเฉพาะจิต ตรงนี้พี่น้องตาดีกันแนมแล้วจ้ะเด้อ 55 มาจากพิเศษ 55 มาจากจุดนี้ ของวันที่ 6 เข้าจุดนี้แล้วจ้ะเด้อ เข้า 63 เข้าตรงน้อยนี่ พิเศษเข้าตรงน้อยแล้วจ้ะเด้อ พี่น้องแคปตรงนี้ไว้ ไปน้อยต่อน้อยจะเป็นแบบนี้ 33 จ้ะ อันนี้ 33 จากเฉพาะกิจ จัดไว้ตรงนี้ 33 จากปกติตรงนี้แล้วจ้ะ 33 ชนอยู่ที่ 3 วิ่งรูดได้ที่ 3 จ้ะ 88 77 มาจากตรงนี้พี่น้อง 77 88 77 88 ตรงนี้แล้วจ้ะเนาะ 0 หลัก 10 มาของปกติ ก็ต้องมาเบิ้ลล่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเบิ้ลอยู่น้อยใดเนาะจ้ะเนาะ ลุ้นเบิ่ง เอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวดอก ฟังนั่นจบนั่นแล้วเนาะพี่น้องว่าบ่ เลขแม่ฮันนี่ก็ว่าจะเอาลงหวยรัฐบาลให้พี่น้องเนาะจ้ะเด้อ ออกฮานอยทุกวันเลย ออกฮานอย 03 54 ของแม่ เลขแม่ฮันนี่ไปเข้าฮานอย แม่มิลาจัดไว้ถ้าลงลอตเตอรี่ของรางวัลหวยรัฐบาลนะพี่น้อง ไปออกฮานอยเนาะ แม่มิลาก็ซื้อฮานอยบ่เป็นละจ้ะพี่น้อง เอาประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ รวยๆ กันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า